เจริญเอ่อกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวค่ะ และกราบคารวะครูทุกท่านค่ะ แล้วก็เจริญธรรมสำนึกดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ เอ่อ หุยนะคะ เอ่อหกสี่หนึ่งหนึ่งเจ็ดสังกัดสวนป่านาบุญหก เอ่อเป็นนักศึกษาวิชารามปีหนึ่งนะคะ วันนี้มาส่งการบ้านค่ะ เอ่อการบ้านของหุยนะมันเป็น คือมันเกี่ยวกับพี่หุยทั้งนั้นแหละคือ คือช่วง เดือนที่แล้วเนี่ย เรา พี่หุยเขาแบบว่าต้องหาที่วางรีไซเคิลใหม่เพราะว่าบ้านเก่าที่เขาเคยวางเนี่ย เขาเตรียมตัวจะขายเขาก็ decorate เนาะเขาก็บอกว่าไม่ให้วาง ไม่ให้วางรีไซเคิลแล้วเอ่อพี่หุยเขาก็ไปหาที่วางใหม่ก็ใกล้ๆกันนั่นแหละ และทีนี้ ช่วงนั้นพอดีเราไปเที่ยว แอล เอ กลับมา เราก็แบบ เขาก็บอกว่า คือ คือตอนที่ไปเที่ยวเนี่ยก็ก็คือเขาก็ มันก่อนหน้าจะไปเที่ยวอีกนะไปเที่ยวสามวันใช่ไหมก่อนหน้าจะไปเที่ยวนี่เขาก็บอกว่า คือหุยถามเขาว่า มันมีเรื่อง เรื่องเถียงกันนิดหน่อยนะนะแล้วเราก็ถามเขาแล้วเขาก็บอกว่าก็เธออยากทำเองก็เธออยาก อยากช่วยเขาเก็บขยะเองหุยก็บอกโอ้โห เราช่วยเขามาเกือบสิบปีเนาะ คือเราคิดว่าการที่เขาเราช่วยเขาเนี่ย เพราะว่าหนึ่งดีกว่าเขาไม่มีอะไรทำนะคือทำอะไรก็ได้เพราะถ้าเขาไม่มีอะไรทำเนี่ยด้วยวัยที่มากขึ้นเนี่ย เขาอาจจะมีปัญหาสุขภาพซึ่งมันยากมากกว่าที่เราเพราะทุกคนต้องอยากทำงานกันทั้งนั้นน่ะ คือทำอะไรดีกว่า คือเราช่วยเขาทุกอย่างนะคือซื้อรถซื้ออะไรซ่อมรถก่อค่าน้ำมันทุกอย่างเราก็คิดว่า เราช่วยเขาเก็บขยะแยกขยะขายขยะแล้วเงินให้เขาดีกว่าที่แค่เขาก็อยู่บ้านหรือเขาไม่ทำอะไร มันดีกว่า มันมันมันจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพ โอ้พอเขาบอกว่าเพราะเธออยากเองเราก็เลยมีความรู้สึกว่าโอ้โห แต่มันก็เป็นความอยากของเราด้วยอ่ะเพราะหนึ่งเขาก็เป็นพี่เรา แล้วเราก็มีความรู้สึกว่า ช่วยกันน่ะเขาไปทำงานดีกว่าเขาอยู่บ้านเฉยๆแล้วทำไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพด้วย พอหลังจากกลับจาก แอล เอ เราก็เลยบอกเขาบอกว่า โอเคต่อไปนี้ หุยไม่อยากแล้วนะ ไม่อยากละ ทีนี้ถ้าเขียนโน้ตไว้หุยก็ไม่อ่านนะ เขาจะเขียนโน้ตสั่งว่าเออวันนี้ไปเก็บตรงโน้นเก็บตรงนี้อะไรเงี้ยทีนี้หุยก็เลยบอกเขาบอกว่าไม่อยากแล้วนะ ก็ไม่ไปเก็บสามวันพอวันที่สี่เนี่ยวันพฤหัสเขาก็บอกว่า อ่านโน้ตฉันหรือเปล่าบอกว่าเปล่าไม่ได้อ่านเพราะไม่อยากแล้วเพราะหุยก็ทำสวนทั้งวันหุยก็ไม่ได้สนใจ เขาก็บอกว่าหุยก็ถามเขาว่าอยากให้เราไปเก็บให้ด้วยเหรอเขาบอกอยากอยากเอออยากแล้วเพราะฉะนั้นอยากต่อไปนี้เธออยากให้ฉันไปเก็บแล้วนะฉันก็จะไปเก็บให้เธอนะ ไม่ใช่ว่าฉันอยากอย่างเดียวแล้วหุยก็ไปเก็บให้เขา เขาก็บอกว่าเออไปเอาที่ใหม่นะอย่างง้นอย่างนี้เราก็ไปเอาทีนี้เจ้าของบ้านเขาก็บอกว่า พี่สาวเธออะ ฉันจะไม่ให้วางแล้วนะเพราะว่านี่มันเป็นเจ้าใหม่ใช่ไหมวันเป็นวันอาทิตย์แรกที่เราไปวางเขาก็บอกว่าพี่สาวเธอบอกว่าแค่วางสองถุงทำไมมันมาตั้งห้าถุงอุ๋ยก็เลยบอกเขาว่าโอ้ย บางทีคนทิ้งทิ้งรีไซเคิลเนี่ยมันก็แล้วแต่เขาทิ้งน่ะนะเขาก็เก็บเยอะๆก็ต้อง ก็คือแล้วแต่คนเขาทิ้งน่ะเขาเขาทิ้งเยอะเราก็ต้องเก็บมาได้เยอะ เราก็บอกเขาตามนั้นเนาะ แล้วเราก็ถามว่าแล้วไปเก็บที่ไหนก็บอกเออตรงหน้าบ้านนี่แหละตรงนี้เอาไปเอา เราก็ไปเอาแล้วเธอขนได้บอกโอ้ขนได้ขนได้ อุ๋ยก็ขนขึ้นรถเสร็จก็กลับไปใช่ไหม เขาก็บอกไม่ให้วางแล้วนะ เพราะฉันมีปัญหาแบบฉันต้องอะไรอ่ะ เคลียร์ของในบ้านด้วยอะไรไม่อยากมองเห็นมันรกๆหน้าบ้านเออโอเคโอเคค่ะจะไปบอกพี่สาวให้แล้วเราก็กลับมาแล้วก็บอกพี่สาวว่าเขาไม่ให้วางแล้วนะ เพราะเขาเราวางเกินที่ตอนแรกเราบอกสองตัวนี้เป็นห้าถุง เราก็บอกเขาตามนี้เนาะ พี่สาวหุยเขาก็แบบ คือทุกครั้งสมัยก่อนเนี่ย ก่อนหน้าโควิดเนี่ยมันไม่มีปัญหาเพราะว่า คือเขาก็เก็บมาแต่ตั้งตั้งเป็นเกือบสิบปีแล้วเนาะ มันก็แบบรู้จักคุ้นเคยแถวๆคนแถวๆนั้นก็เห็นเขาประจำเพราะฉะนั้นเขาเขาจะมีมีคนรู้จักเขาเขาก็จะช่วยมีคนเขาโดเนทอะไรพวกนี้เขาก็ไปรับมาเขาก็รู้จักกันเพราะฉะนั้นเวลาไม่มีที่วาง เขาถามคนโน้นคนนี้ก็มีคนให้เขาวางอ่ะวางรีไซเคิลแต่ตอนนี้โควิดเนี่ย ตอนนี้ช่วงโควิดเนี่ยปัญหาคือว่าบ้านมันขายมันขึ้นราคามาก ขึ้นราคาจาก ไม่ถึงล้านน่ะมันเป็นล้านกว่าสองล้านอะไรเงี้ยบางทีก็สองล้านกว่า แถวนั้นน่ะมันบ้านที่เป็น ราคาขึ้นเป็นล้านน่ะล้านเกือบสองล้านอยู่แล้ว คนแต่ละบ้านก็แบบเตรียมตัวจะขายกันหมดอ่ะคือคนนั้นก็จะขายบางบ้านก็ไม่ตกแต่งเลยนะขึ้นป้ายขายเลยแบบว่าให้คนซื้อใหม่เข้าไป ไปตกแต่งเอาเอง ทีนี้พอบ้านนี้ไม่ให้ ทีนี้พี่สาวขุยเขาก็แบบไม่มีไม่มีทางไปแล้วเขาก็ไม่รู้จะทำยังไง ไอ้เราก็ เราก็ คือสมัยก่อนเราก็เป็นห่วงแทนเขาเหมือนกันแต่เขาก็โอ๊ยสบายมากเขาว่าอย่างนี้เราก็ไม่ได้แคร์อะไรเนาะไม่ได้สนใจแต่มันก็มีที่วางทุกครั้งอ่ะแต่คราวนี้พอเขาคนนี้เขาไม่ให้แล้ว เราก็เลยนึกถึงว่า คือก่อนโควิดมาเนี่ย มันมีบ้านหลังหนึ่งที่อยู่แถวๆนั้นแหละบ้านหนึ่งสี่เก้าเก้าเนาะ เขาก็ให้ให้พี่สาวหุยวางตั้งหลายปีนะ ก็เป็นคนใจดีมากอ่ะเป็นฝรั่ง แล้วเขาก็ เขาก็จะขายบ้าน คือบ้านมันได้ราคาไงตอนนั้นตอนเพิ่งต้นโควิดอ่ะเขาก็จะขายบ้าน เขาจะขายบ้านเออเราก็ต้องย้ายออกเนาะทีนี้ไอ้หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งที่ติดกับหนึ่งสี่เก้าเก้าเนี่ยเขาก็เพิ่งย้ายเข้ามา คือตอนแรกหุยก็ไม่ได้คิดอะไรนะคือพอพอหนึ่งสี่เก้าเก้าย้ายออกไปเนี่ย พี่สาวหุยก็ถามหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งว่าเขาวาง รีไซเคิลได้ไหมเขาบอกได้นานแค่ไหนก็บอกเดือนเดียวทีนี้ไม่ถึงเดือนเนี่ยประมาณอาทิตย์เดียวนี่แหละพี่สาวหุยก็หาที่อยู่ใหม่นั้นตอนนั้นก่อนตอนนั้นต้นต้นโควิดอ่ะ วางได้อาทิตย์กว่าสองอาทิตย์ก็ก็หาที่วางใหม่ได้เราก็ไม่ได้วางตรงนั้นใช่ไหม ทีนี้พอหลังจากพอพอตอนนี้มันมันถึงตอนนี้แล้วหุยก็นึกถึงเขาได้หุยก็คิดถามว่า เขาก็บอกว่าเขาไม่มีที่วางแล้วมันอยู่ไกลมากถ้าเราไปวางที่อื่นเนี่ยหุยก็บอกอ้าวทำไมไม่เอาหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งล่ะก็บอกว่าอ้าวเขาให้แค่เดือนเดียวเองหุยก็บอกว่า ตอนนี้เราหาที่วางไม่ได้แล้วเราต้องต้องขอเขาอะ ถามเขาว่าวางสักเดือนหนึ่งได้ไหมแล้วเราก็หาที่อื่นเอาถ้าไม่ได้ก็วางไปเถอะมันใครจะเอาก็ต้องปล่อยเขาต้องเอาละเวรกรรมยังไงก็ต้องเอา หุยก็เลยเทคไปหาเขาหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งเนาะ ถามเขาว่าหุยก็บอกเขาว่าเออพี่พี่สาวหุยเขาเก็บขยะมาเกือบสิบปีนะ แล้วหุยก็ช่วยเขาเนี่ย ถ้าหุยบอกเขาหยุดเนี่ยหุยก็กลัวเขาว่ากลัวว่าเขาเนี่ย จะต้องล้มหมอนนอนเสื่อนอนเตียงอ่ะคือเราต้องการคนดูแล เพราะว่าคือเขาเก็บตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงสามทุ่มทุกวัน ไม่เคยหยุด นอกจากว่ามีนัดจะไปเที่ยวหรืออะไรพวกนี้เนี่ยเขาถึงจะหยุด หุยบอกว่ามันเป็นกิจวัตรประจำวันที่เขาทำทุกวันทุกวันทุกวันถ้าเขาบอกให้เขาหยุดเนี่ย มันจะมีปัญหาต่อสุขภาพเขาด้วย ทีนี้ พอเขาพอได้รับเทคเขาก็เทคกลับมาว่าเขาทนเขาไม่ได้หรอกเขาไม่ไม่ยอมให้ตัวเจ้เป็นอะไรหรอกเขาบอกวางเถอะเธอจะวางนานแค่ไหนล่ะเดี๋ยวจะได้ไปบอกสามีฉันถามสามีฉัน หุยก็เลยถามตัวเจ้ว่าจะวางนานแค่ไหนเขาก็บอกว่าเขาก็นิ่งเขาไม่พูดอะไร หุยก็เลยคิดว่าโอ้ยเดือนเดียวก็พอแล้วแหละเดือนเดียวมันก็น่าจะหาที่ใหม่ได้ หุยก็บอกเขาว่าเดือนเดียว หุยก็บอกตัวเจ้ว่าขอเขาเดือนเดียวเองนะ ตัวเจ้ก็บอกอ้าวทำไมเธอไม่ขอสองเดือนหุยบอกว่าเอ้า คำถามเธอแล้วเธอก็เฉยๆนี่ ทีนี้ ถ้าเราอยากได้ต่ออีกเดือนนึงเราก็ไปขอต่ออีกไปขอเขาสองเดือนมันน่าเกลียดไหมล่ะ เราไม่ได้วางเขามาสองสามปีแล้วเราไปบอกเขา ขอเขาสองเดือนทันทีเนี่ยมันก็ดูน่าเกลียด พี่สาวเราก็แล้วไปเนาะแล้วก็วางไปเรื่อยๆ แต่หุยก็บอกตัวเจ้ว่า อย่าได้เอาถังขยะ คือทุกครั้งที่เราไปขอวางรีไซเคิลเนี่ยเราจะเอาถังขยะไปวาง เพื่อที่จะวางขวดที่เป็นรีไซเคิลเหมือนกันเพราะว่าขวดมันดังค้งกิ้งค้งกิ้งแล้วมันมันไม่มันมีรูปทรงอ่ะ เราก็ต้องใส่ถุงให้เขาใช่ไหมใส่ถุงไว้แล้วก็วางในถังน่ะ แต่ตัวเจ้เนี่ยเขาจะไม่เอาขวดวางในถังอ่ะในถังนั้นมันจะเป็นถุงขยะ ถุงช้อปปิ้งที่เขาใส่ใส่ทุกอย่างอ่ะใส่ในถังนั้นจะไม่ใช่ใส่ขวดละมันจะเป็นใส่ทุกอย่างที่เขาอยากจะเก็บไว้อ่ะ แล้วเวลาหน้าฝนเนี่ยมันจะฝนตกลงมาเนี่ยมันจะเหม็นมากแล้วหุยบางทีหุยลำหุยหุยแบบ คือมันไม่ใช่บ้านเราเรารู้นะบ้านเราเราไม่ให้ทำอย่างนี้ไงหุยก็จะมีหน้าที่เคลียร์ถังให้เขา ก็จะโดนเขาว่าอยู่เรื่อยๆแหละ เพราะหุยจะเอาของทิ้งหมดเพราะมันเหม็นเนี่ยถุงอะไรพวกนี้มันเหม็นมาก หุยทำทุกครั้งอ่ะทำทุกที่ที่เขาไปวางแล้วเขาจะทำอย่างนี้ทุกครั้งคือขวดแทนที่ขวดจะใส่ถังขวดก็ไปวางอยู่ข้างถังแล้วถังนั้นมาใส่ของที่เขาจะเก็บไว้เก็บไว้เก็บเก็บเก็บไว้เก็บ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 ทุกอย่างในถังนั้นแต่แล้วมันก็เหม็นมันสกปรกด้วย ทีนี้ ไอ้ถังนั้นน่ะหุยก็บอกตัวเจ้ว่าอย่าได้เอาถังไปไว้บ้านเท่าแก่หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งนะอย่าเด็ดขาดอย่าได้เอาถังอะไรไปวางไว้หลังเกตเขาเด็ดขาด ทีนี้ มันก็ผ่านไปอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ที่สองหุยก็มีความรู้สึกว่า หุยก็บอกตัวเจ้ว่า เอ่อหุยจะไม่ไม่ขอต่อขอต่อเขาอีกหนึ่งเดือนแล้วนะเพราะว่าเกรงใจเขาอ่ะคือบ้านเขาก็สวยๆนะคือไว้หลังเกตมันก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกแต่ว่า
อาหุยคะ
ความที่เรารู้สึกฮะ
อาหุยคะอาหุยแอะระหว่างที่เราเราเล่าเหตุการณ์ไปเนี่ย อาหุย ระหว่างที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยอาหุยได้ได้กลับมาดูใจของเราไหมคะ ว่าเอ๊ะมันมีกิเลสตัวไหนอยู่เนี่ยค่ะ ระหว่างเหตุการณ์กับอ่า ตัวเจ้ใช่ไหมคะเรื่องตัวเจ้
เอออันนี้ไม่เคยดูเลยอันนี้ไม่เคยดูเลย
อ๋อ นั่นค่ะตรงที่ตรงที่เกิดเหตุการณ์นี้ เราจะเอาประโยชน์ข้ามภพข้ามชาติได้ จากการที่เรามาพิจารณาว่ามันมีกิเลสตัวไหนอยู่ แล้วเราได้ล้างกิเลสตัวนั้นค่ะ สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเดี๋ยวมันก็ผ่านไปมันไม่ได้จะเก็บอะไรไปได้
อือฮึ อือฮึ
แต่มันจะเห็นกิเลสค่ะ เห็นกิเลสเราว่าเราไปเพ่งโทษถือสาใครไหม หรือเวลามันมันเกิดมันมีกิเลสตัวไหนมาเนี่ย ตรงนั้นนะคะที่จะเป็นประโยชน์ที่จะเป็นงานการบ้านที่เราจะเอามา เล่าให้เพื่อนฟังด้วย ว่าเราเห็นกิเลสแล้วเราล้างกิเลสยังไงถ้าเราไป ถ้าเรายังไม่เห็นกิเลส มันจะเป็นเรื่องเล่าที่ ไม่ ใจของเรานะคะเพราะว่าเวลาเราเราไม่ได้ให้ความสำคัญของงานเท่ากับความสำคัญของใจใช่ไหมคะ แต่ทีนี้ถ้าเราเห็นแต่งานมันไม่เห็นใจแปลว่าเรายังไม่
อือฮึ
เรายังไม่ได้ มีสภาพของการรู้ตัวทั่วพร้อม เรายังไม่ได้ตื่นไม่ได้ชาคริยาว่าเออมันมีมันมีสิ่งที่แปลกปลอมเข้ามานะ ตัวนั้นอ่ะมันคือความอยากของเรา ที่มันแปลกปลอมเข้ามาระหว่างที่มันเกิดเรื่องราวนั้นอ่ะเราอยากอะไรอยู่ เราอยากอะไรนี่แหละตัวคำว่าอยากอะไรคือเรามีตัณหาหรือความอยากอะไรอยู่ หรือเรามีความยึดอะไรอยู่นี่ค่ะ นี่คือโจทย์ของเราที่เราจะทำ แล้วอาหุยจะรู้สึกว่าเรื่องราวต่างๆเนี่ย มันได้ประโยชน์ทั้งหมดเลย
คือคือที่เล่าเล่าความรู้สึกของเราตอนที่เราเราเคลียร์ถังให้เขาเนี่ยมันเป็นตอนที่ตั้งหลายปีมาแล้วคือยังไม่ได้เป็นนักศึกษาวิชารามอะไรพวกนี้นะแต่ที่จะมาเล่าให้ฟังว่า คือหลังจากที่เราเราบอกเขาเสร็จเนี่ย คือคือคือเราบอกเขาไม่ให้วางถังแล้วแล้วเราหุยก็บอกเขาบอกว่า ไปได้สองอาทิตย์อะนะวางไปได้สองอาทิตย์เขาหุยเขาบอกเขา ปรากฏว่า พอหุยบอกเขาบอกว่าหุยจะไม่ต่ออายุแล้วนะ ไม่ไม่ต่อไปอีกเดือนหนึ่งนะเพราะเกรงใจเขา คือผ่านไป ประมาณสี่ห้าวันเองอะเจ้าของบ้านเขาก็เทคมาหาหุยว่า โอ้ย ดีเธอเธอแบบฉันคุยกับสามีฉันแล้วนะฉันจะให้เธอวางต่อไป คือฉันไม่มีความรู้สึกว่าเธอวางรีไซเคิลในบ้านฉันเลยอะมันมันมันแป๊บเดียวแป๊บเดียวแล้วเธอก็เก็บมาเก็บแทบทุกวันเธอให้ให้เกียรติให้เกียรติที่มากอ่ะ หุยก็งงเอ๊ะหรือว่าตัวเจ้ไปขอเขาแล้วเพราะหุยตอนนี้หุยบอกเขาว่าถ้าเธออยาก หุยจะไม่บอกเจ้าของบ้านแล้วนะว่าจะต่ออายุต่อต่อวางของอีกถ้าเธออยากวางเธอต้องไปคุยกับเขาเองนะเขาอยู่บ้านวันอังคาร และหุยก็คิดเอ๊ะหรือเขาเทคมาบอกเราเพราะว่าตัวเจ้ไปบอกเขาเออเราหุยก็เลยไปถามตัวเจ้ว่าไปบอกไปถามเขาหรือเปล่าว่าจะขอต่ออีกหนึ่งเดือนเขาบอกเปล่า เปล่าหุยบอกเอ้า หุยก็ไม่ได้คุยกับเขานี่แล้วทำไมเขาอยู่เฉยๆเขาเทคมาบอกหุยว่า ให้วางต่อได้นะวางไปเลยเธอจะวางยังไงก็ได้วางเอ๊ะหุยก็โอ้ นึกถึงคำพูดอาจารย์ว่าอย่าได้อยากอ่ะอย่าได้อยากหุยบอกโอ้โห มันเป็นจริงจริงจริงเพราะว่าหุยรู้สึกเกรงใจเขานะเพราะเรามีความรู้สึกว่า เรา เราเราก็บอก เราก็ไม่รู้ทำยังไงแล้วเรามีความรู้สึกโอ้โหเราตื้นตันใจแบบว่า เราไม่ได้อยากอ่ะเราก็แบบพอแล้วเดือนรบกวนเขาเดือนหนึ่งพอแล้ว ตอนนี้เราเป็นนักศึกษาวิชารามเรารู้สึกว่าโอ้โหความไม่อยากนี่นะมันช่วยให้เราอะได้อยากสิ่งคือไม่ได้ว่าอยากวางบ้านเขาหรอกนะแต่แบบว่าเราเกรงใจเขาอะเพราะว่าสามสี่ปีก่อนเราเคยวางเขาไม่ถึงเดือนใช่ไหมเดี๋ยวนี้ก็จะวางเขาเดือนหนึ่ง เราก็เกรงใจเขาไงทีนี้ก็เทคมานี่โอ้โห นึกถึงคำพูดอาจารย์ว่าหยุดอยากหยุดอยากแล้วเราจะได้อยาก เราจะได้ทุกอย่างที่เราอยากเราก็งงเอ๊ะมันจะไปได้ยังไงวะถ้าเราหยุดอยากเออไม่ไม่ก็ต้องหยุดอยากตอนนี้ถึงเข้าใจคำพูดของอาจารย์ว่าให้หยุดอยากคือคือคือมันมันแบบซึ้งมากคำนี้อ่ะแบบว่า โอ้ย แบบว่า เราดีใจอ่ะเราว่าเออ แบบนึกถึงคำพูดอาจารย์อ่ะ แบบว่าคือสมัยก่อนนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งอ่ะนะ
ค่ะอาหุย อาหุย
เรื่องหนึ่งอ่ะ อืม
อาหยุดก่อนเนาะหยุดหยุดตรงหยุดอยากเนี่ยว่าอาหุยได้หยุดอยากหยุดอยากครั้งนี้
อืม เออ อืม อืม
แต่อาหุยไม่ได้หยุดอยากด้วยความที่รู้ว่ามันคือกิเลส อาหุยหยุดอยากเพราะว่าอาหุยเกรงใจเขา
อือฮึ
ไหมอาหุยหยุดอยากเพราะอาหุยรู้ว่าเกรงใจเขาแต่การหยุดอยากมันเกิดขึ้นได้จริงมันก็เลยมีผลให้อาหุยรู้สึกว่าตื้นตันใจนะจากการที่เรา
อือฮึ
เราหยุดอยากแล้วก็เลยทำให้มันเกิดสิ่งที่ดีตามมา
อือฮึ
แต่นั้นอ่ะเพราะว่า แต่เรายังไม่ได้ชัดเรื่องของว่าตอนนั้นเรามีความอยาก อาหุยไม่ได้นึกถึง
มันก็ไม่ได้อยากนะแต่แบบว่าเราก็บอกให้เขาว่า
คืออาหุยไม่ได้นึกถึงเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะอาหุยไม่ได้นึกถึงว่าอาหุยกำลังจะล้างกิเลสใช่ไหม
อือฮึยังไม่ได้
ตอนที่หยุดอยากอาหุยไม่ได้นึกถึงค่ะอาหุยไม่ได้นึกถึงมันก็เลยเหมือนกับเออสถานการณ์มันเป็นไปแต่แต่อ่า
เออฮะ
สถานการณ์มันเป็นไปให้เราต้องหยุดความอยากนั้นลงเพราะเรามีกิเลสตัวเกรงใจเขาเนี่ยมากกว่า
อือฮึ อืม
มันมากกว่าความอยากที่จะไปวาง
อืม ใช่
ค่ะแต่มันขึ้นก็คือมันก็ไปไปเปลี่ยนใจเขานั่นแหละนี่ก็คือความเกรงใจนี่มันก็เป็นคุณสมบัติหนึ่งที่ดีนะคะ
ใช่
ที่ดีแต่แต่มันก็ยังมีทุกข์ปนอยู่
อือฮึ
ถ้าเรารู้ว่าถ้าถ้าเราอ่า ถ้าเรา หยุดแบบที่เรา ล้างกิเลส มันจะดีกว่านั้นเลยค่ะ อาหุยจะมีปัญญารู้ว่าตอนนี้อาหุยมีความอยากอะไรความอยากอยากที่จะ วางถังนั้น นานกว่านี้ ถ้าจับได้ว่ามีความอยากนี้แล้วอาหุยก็มา หยุดความอยากของเรา
อืม
สลายความอยากของเราแล้วมันเกิดผลขึ้นมีเกิดผลนี้เป็นเป็นผลจากการที่เราล้างกิเลสได้
อืม อืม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 
ค่ะ
คือไม่ได้คิดถึงถังเลยแต่ว่าเออ
ตัวนี้เนี่ยก็เลย เออไอ้นี่มันเป็นเหมือนกับมันมันบังเอิญเกิดเรื่องนี้ต่อมาเรื่องนี้เราก็คิดว่ามันเป็นจากที่เราจากที่เรามาพิจารณาตัวนี้
อืม เออใช่ อืม หยุดอ่าใช่ใช่
แต่ถ้า ตรวจกลับไปนะคะเราตรวจกลับไปอ๋อ การที่เกรงใจนี้เราจะมาประมาณกันเหมือนกันนะคะว่าเกรงใจคือการประมาณการกระทำที่พอเหมาะแต่ถ้าเรา ใช้คำว่าเกรงใจเนี่ยมันจะมีความทุกข์อยู่ในนั้นอยู่
อืมใช่ใช่
ความทุกข์อยู่เหมือนอยากได้แต่ว่ามันมีอะไรที่ความไม่ลงตัวทำให้เราต้องหยุดความอยากได้นั้นนะคะ
อืม อืมอืม
อ่าตัวตัวนี้เนี่ยก็ต้องล้างเหมือนกัน โดยที่เราเอาปัญญาของเรานี่แหละมามาคิดนะคะดังนั้นน่ะจะจะแนะนำเอาหุยขั้นตอนของการที่เราจะจะมาส่งกันบ้านด้วยเอาเรื่องมาส่งกันบ้านด้วยค่ะ
ใช่
อาหุยอาหุยเป็นผู้ที่ติดตามแล้วก็ฟังข้อมูลต่อเนื่อง
อืม
ดังนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นเหลี่ยมมุมของการล้างกิเลสของพี่น้องเราเนี่ยแต่ละท่านนี้อาหุยก็ได้ฟังไปเยอะด้วย
อืม
ไปเยอะด้วยแล้วทีนี้เราเราจะเห็นอันนึงนะ ที่เป็นลักษณะของคำว่า เรารู้ตัวทั่วพร้อมอ่ะ รู้ตัวอยู่อย่างเด็กๆเข้ามาส่งการบ้านว่าตอนนี้เขากำลังมีกิเลสนะคะ
อือฮึ
หรือว่าผู้ใหญ่นั่นแหละผู้ใหญ่ที่เราพูดว่ามาส่งการบ้านกันโดยที่บอกว่าทำสิ่งนี้สิ่งนี้แล้วเราก็เห็นกิเลสขึ้นมาคำว่าเห็นกิเลสคือความอยากของเรา
อือฮึ
อย่างอย่างที่อาหุยยกตัวอย่างมาอาหุยอยากได้พฤติกรรมดีๆจาก จากญาติของเราอย่างเงี้ย
อือฮึอือฮึอือฮึ
นี่คือเป็นกิเลสตัวที่เราอยากได้นะอยากได้พฤติกรรมดีๆของเขาตัวที่อาหุยต้องล้างก็คือล้างความอยากได้ตัวนี้ค่ะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ อือฮึ ความ ใช่
ล้างความอยากได้ตัวนี้มันถึงจะถูกตัว
อือฮึอือฮึ
มันจะมันมันถึงจะเป็น มันถึงจะเป็นการล้างกิเลสที่เราได้ใช้วิชาเลยนะ
อือฮึอือฮึอือฮึใช่ใช่ใช่
เนี่ยขอบคุณเลย ขอบคุณที่มาเป็นโจทย์ให้เราเป็นภาษาให้เราคือเป็นโจทย์ให้เราเราขอบคุณท่านได้อย่างจริงใจเลยเรารู้ว่าสิ่งที่ท่านทำน่ะมันเป็นเรื่องของท่านแหละแต่กิเลสเราเนี่ยเราอยากได้พฤติกรรมดีๆของท่านมันคือเรื่องของใจเรา
ใช่ ใช่
แล้วเราก็มาล้างที่ใจเรา
ไม่เคยเลยอือฮึ
ค่ะเรามาล้างที่ใจเราทีนี้เราก็จะมีหลักพิจารณาแหละเราก็มีปัญญาที่จะพิจารณาว่าทำไมเราจะต้องล้างกิเลสที่ใจเราแล้วเราล้างแบบไหน
อือฮึ อือฮึ
พิจารณาเรื่องของกรรม
อือฮึ
สิ่งที่อาหุยเผชิญอยู่ จากที่เล่ามานี่มันก็คือวิบากของเรานี่แหละที่เราจะต้องรับ
อือฮึ ใช่ใช่
ตรงนั้น
อือฮึ
แล้วทีนี้เราจะ
อือฮึ
เราจะเอาประโยชน์จากการที่เราได้เห็นแล้วว่ามันเป็นกิเลสของเรานะความอยากได้ในใจหมายเนี่ยเราจะล้างยังไงเราก็ดูเป็นเรื่องๆไปมันก็จะมีข้อมูลที่จะทำให้เรามามองมา ดูผลดีผลเสียดูโทษ ดูโทษของการที่เราจะถ้าเรายังเป็นทาสของกิเลสอยู่มันจะมีโทษยังไงบ้าง
อือฮึ
ประโยชน์ของการที่เราไม่มีกิเลสมันจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยเราจะมีปัญญาเรียบเรียงเรื่อง คือเรามีโจทย์ใหม่ให้เราคิดแล้วนั่นแหละตอนที่เราคิดน่ะคือปัญญาที่จะมาหักล้างหักลำกิเลสของเรา มาทำให้เราแบบ สลายความอยากนั้นไปได้อย่าง ถูกต้องถูกตรงตามแนวทางของการล้างกิเลสนะคะ
ค่ะ
ความสุขที่เราอยากได้ดังใจหมายแบบความสุขที่มันเกิดเกิดขึ้นถ้ามันได้ดังใจหมาย มันดีใจอยู่แวบนึงนะ ดีใจอยู่แวบนึงแต่ความทุกข์ที่เราไม่ได้ดังใจหมายน่ะ
ใช่ ใช่
มันอยู่ตั้งนานมันอยู่นานตรงนี้เนี่ยให้เราจะได้เราจะได้รู้เรารู้ว่าเออมันไม่เที่ยงนะเราจะสภาพไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์
อืม
มันไม่มีตัวตนนี้เราก็จะเห็นตรงนั้นต่อไปได้ด้วย อาหุยเริ่มใหม่นะคะ
อืม
เริ่มใหม่เวลามี
ค่ะค่ะ คือคือ
เหตุการณ์ที่เรา
อยู่เป็นในเหตุการณ์มันไม่ได้แก้เป็นที่กิเลสตัวเองเลย
ไม่ได้ เออมามามาดูกิเลสโอ้ตอนนี้เราอยากได้อะไรเรามาดับความอยากตัวนี้นี่แหละเป็นการบ้านที่เราจะเอามาส่งนะคะ ก็คือเอากิเลสมาส่ง
ค่ะค่ะค่ะไม่รู้แล้วไม่รู้แล้ว
เอากิเลสมาส่งค่ะอ่า
โอเค
ครั้งนี้เนี่ยครั้งนี้อาหุยล้างได้ด้วยด้วยอาหุยเป็นคนดี เกรงใจผู้อื่น
โอเค
ก็เลยทำให้อ่าทำให้เออมันก็มีพลังออกไปนะพลังว่าเราไม่เอาแล้วนะคะพลังเราไม่เอาแล้วมันก็ดึงสิ่งที่ดีเกิดขึ้นให้เราได้
อือฮึ อือฮึ อือฮึอือฮึ อือฮึ
แต่เรายังได้ประโยชน์ไม่เต็มนะคะ
ใช่ใช่
โอเคเดี๋ยวเรามาเวอร์ชั่นต่อไปในรอบหน้านะคะเอาหุยมาส่งกันบ้านจับกิเลสมาส่งนะคะ
โอเค โอเค โอเคโอเค
ค่ะแล้วเราก็จะ
โอเคจะพยายามจับ
พากันพิจารณา
<laughs> สาธุค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณรุที่หน่อย
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ออนออนออนเห็นมีอยู่หลายตัวนะมีความกลัวกังวลกับตัวเจ้ของ ของอา
ใช่ หวยหวยกังวลเข้ามาก
ไม่สบาย เนี่ยเนี่ยเมตัวนี้แหละไปจับตัวนี้แหละมาให้ได้ว่าเรากังวลเหลี่ยมไหนมุมไหนค่ะเออ นี่แหละเป็นตัวที่จะเอามาล้างนะคะอา อาหุยค่ะเป็นตัวที่อาหุยจะต้องเอามาล้างเพราะว่าอา ห่วงเขาแล้วก็ พยายามที่จะทำทุกอย่างเพื่อที่จะ ปกป้องนะคะ เท่าที่ออนดูนะแต่ว่ามันก็เป็นกุศลอกุศลของอา
อุ๊ยทำอย่างนี้กับทุกคนในบ้านเลยอ่ะ
<laughs> ก็เป็นตัวที่อาจจะได้ประโยชน์ค่ะถ้าถ้าอาล้างตัวนี้ได้ตัวที่
มันไม่มีอะไร
อ่ายึดมั่นถือมั่นว่าเขาเป็นพี่เราเราต้องช่วยเหลือเราต้องทำอะไรที่ ที่เราคิดว่าป้องกันเพื่อที่เขาจะไม่สบายถ้าเขาไม่มีอะไรทำแล้วเราเขาจะไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยเรากลัวค่ะเป็นล้างความกลัวของเราอะค่ะ ค่ะ
ทุกคนเลยทำกับทุกคนเลยทำให้เขาหมดทุกอย่างเลยทุกคนในบ้าน มันต้องแบบตอนนี้เห็นแล้วโอ้โห
นั่นแหละเป็นทุกข์เป็นทุกข์ของเราเลยเพราะว่าเราทั้งอยากยึด
เป็นทุกข์ ทุก
ทั้งอยากและยึดว่า เป็นของเราอ่ะ ทุกคนอ่ะเป็นคนของเราเลยแล้วเราก็ไป อยากได้ดังใจหมายกับเขา แล้วก็ ยังไปยึดด้วยแต่ทีนี้น่ะมันจะมีหลายเรื่องมาก เราค่อยๆแกะไปทีละเรื่องนะคะแกะไปทีละเรื่องแล้วเวลาเราล้างเนี่ยเราก็จะล้างเป็นเรื่องๆไปค่ะ
รู้ทุกเรื่อง
อาหุยจะได้ไม่ไม่หนักเกินไปด้วยแล้วก็เราก็จะทำได้ก็คือเวลาเราจับได้กิเลสตัวไหนเราก็พิจารณาล้างตัวนั้นไป แล้วไม่ต้องใจร้อนเพราะว่าอื่นๆที่เผชิญอยู่เนี่ยมันอาจจะมีหลายหลายอย่างนะคะหลายอย่าง เดี๋ยวเราก็มาเรียนรู้ไปเรื่อยๆเรียนรู้เอามาส่งทีละตัวนะคะขอ หรือว่าถ้าเล่าเหตุการณ์ได้ว่ามันมีหลายตัวแต่เราเราล้างตัวนี้แหละตอนนี้เนี่ยเราคิดว่าตัวใหญ่สุดมันคือตัวนี้ที่เราจับได้แล้วเราก็ล้างถ้าอาหุยยังล้างไม่ได้อาหุยก็แค่จับได้ก็พอ อาหุยก็เอามาเล่าให้เพื่อนฟังว่าเห็นกิเลสตัวแบบนี้แหละจับได้ว่ามันมีความอยากตัวนี้หรือมีตัวยึดแบบเนี้ย
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็จะมีการแลกเปลี่ยนแนะนำกันยังไงก็ค่อยมา
อือฮึ เออต้องการ
ทำในห้องส่งกันบ้านก็ได้นะคะ
คำแนะนำโอเคโอเค
นะคะ อ่าเริ่มต้นเนาะ
โอเคโอ้ ย
กิเลส
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ก็ ค่ะโอเค
รู้แล้ว <laughs> ขอบคุณมากมากๆโอ้ย
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอ้ย
เราจะไปที่อาอนงเนาะ ค่ะ เชิญอาอนงค่ะ